ในช่วงของเอ่อสถานการณ์โควิดเนี่ยนะคะไม่ไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าออกไปห้างสรรพสินค้าเอาสั่งของออนไลน์กันดีกว่านะคะตรงนี้จะมีข้อดีข้อเสียอย่างไรการปฏิรูปเรื่องของ ไอ ที จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านทันตแพทย์อนุศักดิ์คงมาลัยหรือว่าคุณหมอหน่อยนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ หมออนุศักดิ์ครับทันตแพทย์อนุศักดิ์
ค่ะ
คงมาลัยครับ
ค่ะก็วันนี้มาเจอเจอกันในช่วงของรายการที่นี่มีรักนะคะ
ครับ
ทราบทราบ
มีเยอะนะครับ
มีเยอะเลยเพราะว่าพอพอเป็นสองคลื่นเนี่ยนะคะทางสวทสุพรรณบุรีแล้วก็สวทชัยนาทเนี่ยทางชัยนาทก็จะเกี่ยวไปโน่นเลยนะแถวนครสวรรค์กำแพงเพชรบางส่วนนี้ถึงได้หมดเลยค่ะคุณหมอคะอันนี้ก็
อืม มีการรีพีทต่อไปอีกครับ
อืมค่ะก็บังเอิญ
ดีจังงั้นก็ฝากฝากเสียงฝากความรักความปรารถนาดีไปยังพี่น้องในจังหวัดชัยนาทและจังหวัดนครสวรรค์ในช่วงแถวแถวบ้านใครเนาะ
<laughs> บ้านตัวเอง
ใช่ไหมครับบ้านตัวเอง <laughs> ก็คือแถวตาคีนะครับ
<laughs> พวก ใช่ตาคลีญาติญาติ
เวลาเด็กๆอ่ะเคยได้ยินได้ยินคนเขาเรียกเขาเรียกตาคีตาคี
ญาติ เออตาคลี <laughs> ตาคลี
ตาคีไม่ใช่ตาคลี
อ่าฮะ
<laughs> ความจริงมันต้องตาคลีใช่ไหมครับ
ค่ะต้องคำกลบกล้ำด้วยนะคะก็ก็ส่วนหนึ่งนะคะแต่ยุคยุคปัจจุบันนี้ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้กลับบ้านค่อนข้างนานแล้วค่ะคุณหมอด้วยด้วยความที่
ครับ ใช่ อืม
เรื่องของโควิดเรื่องของน้ำท่วมนะคะแต่ว่าพอพอ
ครับ
ในยุคปัจจุบันเราสามารถสื่อสารกันทางโทรศัพท์ได้เนี่ยมันก็มีส่วนได้เยอะเลยที่แบบ
สะดวกขึ้นเยอะ
ทำให้ สะดวก
ก็คือมองเหมือนกับว่าไม่ได้ว่าจำเป็นต้องกลับเพราะว่าเดินทางก็ลำบากหรือว่าอาจจะไม่สะดวกอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าก็สามารถคิดถึงกันได้โอนโน่นทำนี่อะไรต่ออะไรไม่เหมือนก่อนโอ้โหจดหมายกว่าจะไปถึงสามวันห้าวัน
ค่ะ
กว่าจะได้ติดต่อกันก็ต่างคนก็ต่างอยู่กันคนละที่นึกไม่ออก ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
คุณเล็กใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยกำลังนึกถึงอยู่ว่าเอ๊ะกำลังคิดอยู่ว่าคนนี้เขาจะยังไงเอาเขาโทรมาพอดีเลย
อืม
เอ๊ะทำไมตรงกันได้
ค่ะ
หรือว่าส่งไลน์มาพอดี หรือว่าหมายความว่าสื่อสารกันพอดี
ค่ะ
ไอ้คำว่าพอดีตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่แน่เหมือนกันนะมันจะมีอะไร
อืม
ที่มันตรงใจกันนี้เขาก็พูดกันไปถึงขั้นใช้พลังจิตที่ประสานความคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
อื
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครกระแสแรงใครกระแสไม่แรงเนาะ
ม ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
นึกนึกถึงที่คุณหมอเคยพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเรื่องของสื่อโซเชียลเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์เรื่องของอะไรที่เป็นธุรกรรมทางบนโทรศัพท์มือถือถ้าไม่มีสติเนี่ยตังค์หมดเนี่ยเรื่องจริงนะคะคุณหมอตอนนี้ค่ะ
ก็แน่นอนครับ
อืม
เมื่อเมื่อเมื่อวันก่อนเนี้ยนะครับเมื่อวันพฤหัสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการหารือประธานของในที่ประชุมวุฒิสภานะครับ ก็มีสวท่านหนึ่งท่านหารือท่านประธาน ซื้อของแล้วได้ของไม่ตรงปก
อืม <laughs>
ต้องยอมมาโชว์ท่านสั่งซื้อ พันเจ็ดร้อย กว่าบาทอ่ะเป็นแม่แรงที่จะยกรถ
ค่ะ
สิ่งที่ถูกส่งกลับมาคือเป็น ไอ้ไอ้ไอ้ลังที่มันใส่ เป็นคล้ายๆเป็นกระเป๋าเครื่องมือเหล็กอ่ะคุณเล็กเห็นไหมที่มันพับพับพับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีที่หิ้วอยู่ตรงกลางครับบอกเออเป็นกล่องใส่เครื่องมือแทนที่จะได้ไอ้
อ๋อ
ไอ้นี่ไอ้ลูกแม่เหล็กใช่
แม่แรง อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องตลกมากแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าเอาแล้วตกลงนี้คนขายก็ไม่รู้เคอรี่ก็ไม่รู้โทษครับบริษัทขนส่งที่ส่งมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ายังไงกันแล้วก็ส่งจ่ายตังค์กันยังไงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
เมื่อเช้าที่ท่านเมื่อเช้าวันอังคารที่ท่านหารือไปเนี่ยท่านก็เลยบอกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยต้องมาดูเรื่องนี้โดยด่วน
อืม
อันเนี้ยเกิดจากการที่เห็นไหมฮะคิดปุ๊บกดปั๊บตังหายปุ๊บเลย <laughs> อยากได้เพราะรูปเนี่ยมันสวยเหลือเกินนะครับและเห็นแล้วเหมือนกับว่าแม้แม้กระทั่งสมมติเสื้อยืดเสื้อยืดตัวหนึ่งเนี่ย
อืมจริงค่ะจริง อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาเราเขาเอามามาถ่ายเอ่อเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องมีโฆษณาไม่ต้องมีแบนเนอร์มีอะไรเราจะได้เห็นว่าไอ้ตัวที่มันเป็นบิลบอร์ดใหญ่ๆในกรุงเทพเลยเห็นไหมลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วมหาศาลเพราะว่าเขาเอาไอ้ตัวนี้มาแตกออกไปเป็นชิ้นงานทางด้านอินเทอร์เน็ตหรือว่าการโฆษณาออนไลน์ได้รับนับเป็นร้อยร้อยล้านชิ้นน่ะนึกออกไหม
อ่า ค่ะ อืมอืม
แล้วในร้อยร้อยล้านชิ้นเหล่านี้ก็อาจจะเสียตังค์แค่ ห้าบาทห้าห้าหมื่นบาทแสนบาทหรืออะไร
ค่ะ
ดังนั้นเทคโนโลยีที่มันเข้ามาในช่วงสิบปีนี้มันเร็วมากเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับมาเป็นสี่สิบ สี่สิบมาห้าสิบ ห้าสิบมาหกสิบเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งเราก็จะได้เห็น เรื่องของควอนตัมในเร็วๆนี้
ค่ะ
นะครับพอพูดถึงเรื่องของควอนตัมปั๊บเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นแล้วก็จับต้องยากมากแต่มันสามารถทำให้เกิด อะไรล่ะที่มันเหมือนเป็นปาฏิหาริย์หรือเกิดอะไรที่มันเกิดขึ้นพร้อมกันในเวลาเดียวกันระหว่างซีกโลกอะเลย
อืม อืมค่ะค่ะ
อ่านซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครได้มีโอกาสอ่านนะครับเรื่องควอนตัมเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องว่ามันกำลัง เดินเข้ามาแทนที่ในส่วนของที่เรียกว่าเป็นดิจิตอล
ค่ะ
ดิจิตอลที่ตอนนี้เนี่ยเอ่อยังมีความเหลื่อมล้ำยังมีแม้แต่ตัวผมเองเนี่ยถ้าถ้าจะบอกว่าความรู้ที่เกี่ยวข้องกับในระบบดิจิทัลที่จะเอามาใช้เนี่ย นอกเหนือจากการกดอยู่บนมือถือแล้วเนี่ยนะครับ ความรู้ที่เป็นทฤษฎีเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยแค่ห่างอึ่งไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของที่เขาเป็นนักเรียนรู้ทางด้านนี้ถึงได้มีการอบรมการตลาดออนไลน์การประชุมออนไลน์การทำโน่นทำนี่ออนไลน์
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่าเราสามารถที่จะเอา ข้อมูลความรู้ที่เคย พิมพ์ลงไปหนึ่งตัวในกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยนะครับเมื่อ
อืมอืม
ห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยขณะนี้เนี่ย มันไม่ต้องใช้กระดาษด้วย มันถูกหยิบจับออกมากรองใส่ออกมาเป็นตัวอักษรนับล้าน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 ความละล้าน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 ตัวเนี่ย
ค่ะ
อยู่แล้วก็วิ่งรวดเดียวไปผ่านอากาศไป สมัยก่อนก็ผ่านทางสาย
อืม
สายสายแม่เหล็กไฟฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็มา
ค่ะ
ผ่าน เปลี่ยนมาเป็นผ่านผ่านเคเบิลใยแก้วซึ่งเป็นใช้พลังงานแสง
อืม
นะ optic fiber อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันเห็นมีคนโฆษณาบอกว่าปีหน้าเราอาจจะมีโทรศัพท์ ที่สามารถจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่ต้องใช้ base ของยี่ห้อบางยี่ห้อที่เรากำลังใช้อยู่แล้ว
อ๋อ
ที่พูดถึงนักคิดค้นนักลงทุนระดับโลกที่ชื่ออีลอน มัสก์ครับที่ทำรถ
ค่ะ
อี วี รถไฟฟ้าอะไรต่างๆเห็นไหมว่า
ค่ะ
เขาซุ่มทำกันในห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วพอมันออกมาปุ๊บเดียว มันไปเร็วมากเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
อย่างใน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 แง่มุมของผู้คนที่อยู่ในประเทศที่กำลังเดินตามเดินตามเดินตามไปเนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยที่ในวุฒิสภาที่ทำงานร่วมกันต่อเนื่องมาจากสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณากฎหมายอันหนึ่งที่เรียกว่าร่างพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์นะ
ค่ะ
ก็นี่แหละจะต้องมีการเอากลับมาแก้ไข ตรงโน้นตรงนี้มาตราโน้นมาตรานี้เกี่ยวข้องกับกับลิขสิทธิ์ที่สมมติว่าผมเนี่ยมีความสามารถในการแต่งเพลงอันหนึ่งแล้วผมก็ถือเพลงอันนี้ไว้เนี่ยนะครับเป็นของผมเองใครจะเอาเพลงของผมไปเล่นไปร้องไปอะไรต่ออะไรต้องมาเสียค่า
ค่ะ
royalty ให้กับความคิดสร้างสรรค์ของผมเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายมันก็ครอบคลุมระยะเวลาเพียงแค่ห้าสิบปี
ค่ะ
นะครับแต่มันก็จะยังมีในแง่ของศิลปินเองจริงๆเนี่ยวันนี้ได้ประชุมกับท่านที่ที่ผ่านมานะครับอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ท่านจะเป็นสวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ท่านจะมองในเชิงศิลปินเต็มๆเลยว่าไม่ใช่ว่าห้าสิบปีพอหมดไปแล้วแล้วก็จะหมดไปเลยเป็นตกของสาธารณะไม่ใช่ มันควรที่จะให้มีค่าจริยธรรม นะครับท่านยังพูดถึงปออินทปาลิต
อืม
ที่นิยายเกี่ยวกับเรื่องพลนิกรกิมหงวนซึ่งก็ทำให้กลายเป็นเหมือนกับเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานท่าน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าถ้าจะไม่ใช่ว่าเป็นที่ดินร้อยไร่แล้วอยู่เป็นร้อยไร่เหมือนเดิมหรืออะไรแต่ว่าลิขสิทธิ์ที่มันเป็นตรงเนี้ยตราบเท่าที่มันยังเป็นหนังสือที่มีคนตีพิมพ์แล้วมีคนอ่านได้หรือไม่ต้องตีพิมพ์แต่ว่าเอามาลงในสื่อออนไลน์ในอะไรต่ออะไรมันก็ยังเป็นลิขสิทธิ์อยู่ งั้นลิขสิทธิ์ตรงนี้ก็ต้องมีการปรับปรุงไปให้สอดรับกับกรรมวิธีทาง
ค่ะ
ด้านไอทีที่มันเกิดขึ้นเฉ
อืม
พาะดิจิทัลอย่างเดียวนะครับหรือว่าไออันที่เป็น การใช้ทรานซิสเตอร์แล้วเปลี่ยนแปลงมาเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเลยคอมพิวเตอร์ไปเป็น artificial intelligence นะที่เขาเรียก
อืม
เอ ไอ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ robot อย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
แต่มันเป็นสมองปัญญาประดิษฐ์ขนาดเมื่อเช้าเนี่ยถึงขั้นที่สามารถทำปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เป็นตัวที่มันสามารถจะผลิตตัวมันเองขึ้นมาได้อีกอ่ะคุณเล็กอ่ะ
อืมค่ะค่ะ
นะใช้เศษใช้ใช้ชิ้นส่วนของโปรตีนใช้อะไรต่ออะไรไปผสมตรงนั้นตรงนี้ตรงโน้นออกมาเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้หมายความว่าจะมีหุ่นยนต์สองคนแล้วก็มาแล้วก็คลอดลูกออกมาเหมือนคนนะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่หมายความว่าคำว่า
อืม อืม
เอ ไอ เนี่ยมันหมายถึง artificial intelligence ที่เรามักจะไปเรียกเป็น robot ว่าความจริงมันคือ robot robot มันก็อาจจะเป็นแขนกล แล้วหุ่นยนต์มันไม่ได้หมายความว่าเป็นตัวตัวหุ่นที่เหมือนคนอย่างเดียว มันยังทำเฉพาะกิจเฉพาะเรื่องเป็นจานแบนๆดำลงไปในน้ำสามารถทำโน่นทำที่ถ่ายภาพได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นการเรียนรู้ในยุคใหม่ๆทั้งหมดซึ่งเด็กรุ่นหลังเขาจะเรียนรู้ได้มากกว่าเราเร็วกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
เรานี่หมายถึงว่าหมออนุศักดิ์คนเดียวนะไม่ใช่คนเล็กนะคนเล็กยังสาว ครับ
<laughs> อ่ะก็ก็อาจจะยังเขาเรียกอะไร สู้น้องๆยังไม่ได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ
ตอนแน่นอนความสดความใหม่หรืออะไรแต่แต่ก็ต้องต้องสำคัญนะครับว่าต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราความรู้อาจเรียนทันกันหมดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเราน่าจะดูตรงที่ว่าความพร้อมความคล่องตัว ความไวตอนนี้ ความเก่งมันอยู่ที่ความไว
ค่ะ
อันนั้นคือประเด็นที่ว่าหมายถึงทางด้านที่ดีนะครับ
ค่ะ
ทางด้านที่ดีไม่ใช่ว่าพอเก่งอย่างเดียวดีอย่างเดียวแต่ว่า ไม่ไวเนี่ยมันก็อยู่ไปทำอะไรกับเขาไม่ได้แต่ถ้าเก่งด้วยดีด้วยแล้วไวด้วยเนี่ยก็จะสามารถทำอะไรประสบความสำเร็จแต่ไม่ได้หมายความว่าไวเพื่อไปเอาเปรียบ คนอื่นจนไม่คิดชีวิตอะไรทำนองนั้น นะครับ
อืม ค่ะค่ะนี่แหละในยุคของไอทีบอกว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่จะใช้เวลาที่จะ อ่าทำอะไรนี่ก็ต้องต้องมีการเรียนรู้
ผมจะชอบเรียกคำว่าชั่วลัดนิ้วมือเดียวอะ
ค่ะชชั่วรักเดียวมือเดียว
ในขณะที่อ่าชั่วลัดนิ้วมือเดียวนะครับก็จะพูดถึงว่าเหมือนกับเราเดินทางไปอยู่ณที่นั้นในเวลานี้เนี่ยหรือในเวลาเดียวกันเนี่ยสมมุติมีการเฉลิมฉลองอยู่ในอีกที่ที่หนึ่งซึ่งเป็นสมมุติว่าเป็นปราสาทที่ตั้งอยู่ในประเทศสกอตแลนด์
อืม
เราพอนั่งดูอยู่หน้าจอเราจะแทบเรียกแทบจะเรียกว่าเราไปนั่งอยู่ในนั้นด้วย
อืมค่ะ
แล้วเนี่ยขณะเนี้ยมันก็กำลังมีการทำเป็นลักษณะเป็นโปรแกรมเป็นแพลตฟอร์มเป็น แอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในนั้น
อืม
คุณเล็กเห็นไหมมีการประชุมออนไลน์
ค่ะ
ประชุมเสร็จก็เอาหน้าของเราไปตอบกับตัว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 
อืม
แล้วไปนั่งอยู่ที่เดียวกันหมดเลยบนบน stage ที่เป็นที่นั่ง
ค่ะ
ประชุมอะไรทำนอง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
คือมันมันแล้วแต่เลยว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนในยุคใหม่ที่จะคิดอะไรก็ได้แล้วสามารถทำให้มันเกิดเป็น ประโยชน์ต่อการใช้ของมนุษยชาติขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นใหม่ในช่วงระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปี ที่ผ่านมานี้เองมันเร็วกว่าสมัยที่ประมาณสัก
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ย โทรศัพท์มือถือยังเป็น ที่เขาเรียกคำว่ากระดูกหมากันอยู่เลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
มาวันนี้นี่มันพับบางแบนนิดเดียวแล้ว แล้วอีกหน่อยก็คงเป็นลักษณะที่ไม่ต้องทำอะไรหยิบขึ้นมาเอานิ้วลากลากลากในอากาศแล้วที่กดกดกดอาจจะทำได้ก็ได้ อ่า
อืมค่ะ ค่ะ
นะฮะมันสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรออกมาได้บน เท่าที่ความรู้เกี่ยวกับพลังงานของโลกนี้เนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะเรียนรู้ต่อเนื่องไปได้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับคุณเล็ก
ค่ะค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่แม้กระทั่งตัวเองเนี่ย มันเราก็ยังไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้ทั้งหมด
ค่ะค่ะ
งั้นเราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะถ้ามองย้อนกลับมาเรื่องของอย่างที่คุณหมอบอกว่าบางทีบางทีสั่งของหรือซื้อของไม่ตรงปกจกตาแบบนี้ค่ะตอนนี้ระบาดมากเลยตรงนี้ทางด้านของการหารือเนี่ยมีการพูดคุยตรงนี้บ้างไหมคะว่าเอ๊ะเราจะสามารถเอาผิด
ก็ที่แน่ๆนะครับที่แน่ๆนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็น
บุคคลเหล่านี้
สามสี่ ปีก่อนที่แล้วเนี่ยก็ต้องเอาไปบอกสคบสคบจัดการนะครับ
ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงเนี่ยการปฏิรูปตรงนี้เกิดขึ้นแล้ว
อืมค่ะ
โดยที่ ไกลที่จะช่วยสนับสนุนในเชิงกฎหมายขณะนี้เรามีสภาองค์กรของผู้บริโภคที่ตั้งขึ้นมาเรียบร้อยเหลือเพียงอย่างเดียวว่าเขากำลังพยายามจะหาเครือข่ายที่อยู่ในระดับจังหวัดนะครับซึ่งจะเป็นกลุ่มจิตอาสาที่จะมาช่วยกันดูแลแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคหรือผู้ที่ใช้บริการ
ค่ะ อืม
หรืออะไรทั้งหลายในการ เอาพูดในทางสร้างสรรค์ก็คือในแง่ของการสร้างความเข้าใจที่ดี ในแง่ของการไม่ถูกหลอกในแง่ของการใช้ ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะต้องมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันก็ต้องมีความเป็นธรรม มีสัญญากันมีอะไรต่ออะไรกัน
อืม
แต่นี้เท่าที่ มันพอมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปเจอคนที่เห็นไหมว่าในคนจำนวนมากๆเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนดีและคนไม่ดี
ค่ะ
ตรงนี้คือปัญหาไอ้คนไม่ดีนี่แหละที่บอกว่าไปลงโฆษณาว่าจะขายแม่แรงแต่กลับไปส่งกล่องใส่
อืม อืม
<laughs> ส่งกล่องใส่เครื่องมือให้เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ถือว่าเป็นเจตนาทำผิดหรือออเดอร์ที่ส่งไปนั้นเนี่ยเป็นเป็นออเดอร์ที่ถูก ตีความผิดอ่ะก็ไปว่ากันคุณก็ต้องมาชดเชยมาเยียวยาให้กับความเสียหาย
อืม ค่ะ ค่ะ
ของลูกค้าหรือผู้ซื้อใช่ไหมครับงั้น
อืม ค่ะ
การคุ้มครองผู้บริโภคในยุคใหม่เนี่ยมันคงไม่ใช่เอาแค่ภาครัฐไปทำงานนี้ ภาครัฐต่างหากที่จะช่วยหนุนให้ภาคเอกชนหรือว่าองค์กรของผู้บริโภคที่ตั้งเป็นสภาขึ้นมาตามพระราชบัญญัติที่เพิ่งผ่านไปเมื่อปีหกสองใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะเอาตรงนี้มาใช้ครับนั่นแหละครับก็คือเราก็สามารถที่จะช่วยกันให้แต่ละตำบลเนี่ยมีกลุ่มคนหรือมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่จะช่วยกันเป็นตัวแกนในการที่จะดูเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคเออไอ้น้ำปลายี่ห้อนี่มันปลอมมาหรือเปล่าอย.แท้ไหมอะไรไหมสินค้าที่ซื้อมาถูกเอ่อชั่งน้ำหนักไม่เท่าที่ระบุเอาไว้หรือเปล่าหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมันมีประเด็นที่สภาองค์กรของผู้บริโภคซึ่งเขาตั้งอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
อืม ค่ะ
ต้องการเครือข่ายตรงนี้จำนวนมากๆเลยไปช่วยกันทำแล้วเขาก็จะเป็นตัวประสานกับทางภาครัฐในการให้ความคุ้มครองในการให้ความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยจะได้ผลแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับตัวเองเพราะว่าเหมือนกับจะไปขัดผลประโยชน์ของผู้ที่มีการประกอบการในลักษณะแบบที่ว่า
อืม
อันจริงๆเนี่ยมันก็คงจำเป็นจะต้องให้ภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้ตรงนี้ครับก็คงจะฝากรณรงค์ผ่านเล็กด้วยผ่านท่านผู้ฟังด้วยนะครับท่านใดที่เห็นหรือถ้าไม่ไม่จะจับเรื่องนี้โดยตรงก็จับเป็นงานที่สองที่สามในงานจิตอาสาที่ท่านทำอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ยังพอได้นะครับ
อืม
แล้วประเดี๋ยวนี้ทางสภากรของของผู้บริโภคเขาก็คงจะมีการติดต่อประสานงานมีการจัดฝึกอบรมการสร้างความรู้สร้างขั้นตอนในการที่จะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาในเรื่องของการซื้อของแล้วมีปัญหาเรื่องคุณภาพหรือราคาเนี่ยให้ได้มีความเป็นธรรมมากขึ้นนะครับเล็ก
ค่ะแต่ก็อย่างที่คุณหมอเคยเล่าให้ฟังแล้วก็ฝากเตือนสติพี่น้องประชาชนไว้
ครับ
คือบางทีตอนนี้เรื่องของการทำธุรกรรม เรื่องของการซื้อของต่างๆเนี่ย ถ้าเกิดอย่างที่เห็นว่าอ๋อชอบใจแล้วกดซื้อเลยอย่างเงี้ย โอนปั๊บ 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 บางทียังดีนะคะที่ยังได้ของแบบอื่นมา บางคนเนี่ย พอตัดสินใจสั่งซื้อแล้ว โอนตังแล้ว ปิดเพจนี้ <laughs> โอ้โห เจอ เจอกันเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ หรือว่าบางที อ่า ได้ของมาแต่ไม่ตรง ไม่ตรงปกจกตาไม่พอปิดเพจหนีอย่างเงี้ย โอ้โห ตอนนี้เจอ เจอมากเลยนะคะ การ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็ต้องช่วยกันรายงาน
อ่า ค่ะ
ช่วยกันรวบรวมแล้วก็ช่วยกันตามปราบให้ได้คนพวกนี้นี่ต้องถือว่าเป็นภัยสังคมครับคุณเล็ก
อืม อืม
แล้วพอได้ได้ตัวปั๊บก็เล่นงานกันทางกฎหมายกันทางออนไลน์นี่เลย
อื
นะครับ
ม ค่ะ ค่ะ แต่เห็นแล้วบอกว่าอย่างบางเพจเนี่ย ถ้าเกิดว่า อ่า โอนตังไปแล้ว มีการ มีเอกสารหลักฐานในการโอนที่ถูกต้องแล้วให้ไปแจ้งความที่ตำรวจ ให้อายัดบัญชงบัญชีอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็เห็นยังมีอยู่นะคะ คุณหมอตรงนี้
ส่วนใหญ่ก็จะช้าไปครับไม่ทัน
ค่ะ
ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ค่ะ อืม
งั้นผมว่าย้อนกลับมาที่เดิมว่า ถ้าเราสนใจจะซื้อของเขาจริงๆหรืออะไรเนี่ยต้องถามให้มั่นใจว่า เราจะมั่นใจได้ไงว่าเมื่อโอนเงินไปแล้วของจะมา
อืม
แล้วเมื่อโอนเงินไปแล้วของจะมาโดยจะมาตรงตามที่เราต้องการ
อืม
มันก็ยังเป็นปัญหาของเครดิตหรือความน่าเชื่อถือของคนขายอีกแล้วครับ
ค่ะ
นั้นตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องช่วยกันดูช่วยกันรายงานนะครับแต่ไม่มีทางอื่นเลือกเลยถ้าเราปล่อยไปบอกเป็นปัญหาของเจ้าหน้าที่ของรัฐเราพอเรารู้ได้เราเห็นได้เราประมวลได้เราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐเลยสิ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็จะประสานเอาตำรวจหรืออะไรอะไรมาช่วยดำเนินการให้เราได้เลยครับ
อืมค่ะค่ะ
มันก็จะนำไปสู่การปราบปรามแล้วก็ก่อให้เกิดความเข็ดหลาบได้มากขึ้น
ค่ะ
และที่ผ่านมาเรามาตรการการบังคับใช้ตรงนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ค่ะค่ะค่ะก็ต้องบอกว่าในยุคของสื่อโซเชียลในยุคของการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างที่คุณหมอบอกว่าแค่ลัดนิ้วมือเดียวหรือแค่พริบตาเดียวทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วในยุคของไอทีที่เกิดขึ้นนะคะก็เชื่อว่า
ใช่ครับ ครับ
สิ่งที่คุณหมอเล่าให้ฟังนี้จะเป็นประโยชน์มากมายทีเดียวค่ะฝากฝากส่งท้ายฝากส่งท้ายในช่วงของอากาศเปลี่ยนแปลงฝากส่งท้ายในเรื่องของการใช้ไอทีที่ถูกต้อง
ได้ครับ โอ้สองสามวันที่แล้วนี่ ไม่ต้องพูดถึงว่าเปิดแอร์ไม่เปิดแอร์เลยแค่เปิดพัดลมก็หนาวจัดแล้วนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องนอนอยู่เฉยๆแล้วก็ให้อากาศไหลถ่ายเทเข้ามาน้อยๆหน่อยเพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวเหน็บเหลือเกินตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
และตรงนี้ถ้าอุ่นร่างกายอุ่นก็จะไม่เป็นไข้ไม่เป็นหวัดง่าย
อืม
เพราะว่าภูมิต้านทานมันจะลดต่ำเร็วนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำร่างกายให้เราวอร์มไว้จะสระผมจะอาบน้ำจะอะไรก็อย่าให้ดึกนะเพราะมันจะยิ่งหนาวจะยิ่งเย็น
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเริ่มรู้สึกคัดจมูกเมื่อไรอะไรเมื่อไรนะครับเริ่มมีไม่แน่ใจว่ามีเสลดมีเสมหะรีบจิบน้ำอุ่นๆนะครับจิบน้ำอุ่นๆหรือว่าจะใช้ตัวช่วยน้ำขิงน้ำสะระแหน่อะไรต่ออะไรเข้ามามีส่วนช่วยเอาไปทำให้ระบบทางเดินหายใจเรามีความเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
แค่ตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นพื้นฐานได้ หรือมากไปกว่านั้นก็เดินแกว่งแขนเยอะๆๆๆๆเพื่อเพิ่มพลังของปอดให้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราแม้ว่าจะไม่มีโอกาสมากนักอะไรมากนักเราก็ยังมี พละกำลังร่างกายที่แข็งแรงขึ้นได้ครับแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีครับเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะยังไงวันนี้ทางรายการกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ
ยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณหมอค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภานะคะก็มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ฟังกันมากมายทีเดียวนะคะแต่ก็ส่วนหนึ่งกันท่านผู้ฟังนะคะในช่วงของ วิถีชีวิตของเราในการที่จะเดินหน้าต่อไปในทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นจุดสำคัญคือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะบอกว่า กำลังใจให้กำลังใจเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยท้อแท้หรือว่าหมดกำลังใจไม่ให้กำลังใจตัวเองอันนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตเราไม่สามารถเดินต่อไปได้ถึงแม้ว่าจะมีกำลังใจจากคนอื่นๆนะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือถ้าเกิดว่าเราสร้างกำลังใจให้กับตัวเราเราก็สามารถที่จะมี อนาคตที่ดีและก็สามารถก้าวต่อไปไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ตามนะคะ